จิตวิญญาณและผีในทางศาสนาพุทธที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันผิดๆวิญญาณในศาสนาพุทธคือตัวรู้ ในทางวิทยาศาสตร์คือสัญญาณไฟฟ้าในระบบประสาทต่างๆ ในศาสนาพุทธคำว่าวิญญาณหมายถึงพิชานคือสิ่งเร้าความรู้สึกสัมผัสความรู้แจ้งอารมณ์ พระไตรปิฎกระบุว่า พระพุทธเจ้าทรงจำแนกวิญญาณออกเป็น6ประเภท ได้แก่ จักขุวิญญาณความรู้อารมณ์ทางตาคือรู้รูปด้วยตาหรือการเห็น โสติวิญญาณความรู้อารมณ์ทางหูคือรู้เสียงด้วยหูหรือการได้ยิน ฆานวิญญาณความรู้อารมณ์ทางจมูกคือรู้กลิ่นด้วยจมูกหรือการได้กลิ่น ชิวหาวิญญาณความรู้อารมณ์ทางลิ้นคือรู้รสด้วยลิ้นหรือการรู้รส กายวิญญาณความรู้อารมณ์ทางกายคือรู้ด้วยกายสิ่งที่กายสัมผัสได้หรือการรู้สึกกายสัมผัส มโนวิญญาณความรู้อารมณ์ทางใจคือรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจหรือการนึกคิด ส่วนคำว่าวิญญาณหรือโซที่หมายถึงตัวตนได้รับแนวคิดความเชื่อมาจากโลกตะวันตกที่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าวิญญาณเป็นผีเป็นการตีความที่รวบรัดฉาบฉวยเกินไปจนทำให้เข้าใจต่างจากทางพุทธไปไกล แม้ว่าประสาทสัมผัสความรู้สึกนึกคิดคือวิญญาณและเป็นพลังงานเพราะเป็นสัญญาณไฟฟ้าในระบบประสาทแต่การตีความรวบรัดแบบนั้นก็ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าวิญญาณกับจิตเป็นสิ่งเดียวกันซึ่งผิด เพราะวิญญาณกับจิตเป็นคนละส่วนที่อยู่ร่วมกันจิตต้องอาศัยวิญญาณในการส่งและเรียบเรียงข้อมูลจากร่างกายมาที่จิตในรูปแบบสัญญาณไฟฟ้าและแปลงสัญญาณไฟฟ้าเป็นความรู้สึกเช่นความต้องการความรักชอบหรือเกลียดและอารมณ์ต่างๆตามบุคลิกเฉพาะของแต่ละบุคคล โดยจิตจะปรุงแต่งข้อมูลขึ้นมาจากวิญญาณซึ่งในทางพุทธจะเรียกว่าวิญญาณขันธ์คือการก่อตัวเป็นรูปร่างของสัญญาณไฟฟ้าในร่างกายเพื่อรับข้อมูลและส่งข้อมูลไปที่จิตให้ปรุงแต่งร่างกายเพื่อตอบสนองกับข้อมูลที่ได้รับมาว่ากลิ่นเหม็นหรือหอมอากาศร้อนหรือเย็นอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยจึงมีแนวคิดความเชื่อว่าถ้าจิตคิดไม่ดีก็จะส่งผลให้ร่างกายเป็นไปตามที่คิด ดังนั้นโซในทางพุทธก็ควรจะหมายถึงจิตวิญญาณคือจิตที่ยังอยู่รวมกับวิญญาณ ส่วนที่เข้าใจกันว่าจิตวิญญาณคือผีก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวเพราะในทางพุทธเชื่อว่าจิตวิญญาณสามารถออกจากกายได้ซึ่งมักจะกล่าวถึงกันในกรณีคนที่ตายแล้วฟื้นหรือถ้าฝึกฝนถึงระดับหนึ่งทางพุทธก็เชื่อว่าคนเราก็จะสามารถถอดจิตได้ซึ่งคนพวกนั้นก็ยังเป็นคนไม่ใช่ผีเพราะเขายังไม่ได้ตาย แต่ผีในทางพุทธจะเรียกว่าภูตผีเป็นสัมภเวสีและโอปปาติกะชนิดหนึ่งที่ยังวนเวียนอยู่ในโลกนี้สัมภเวสีในทางพุทธหมายถึงผู้แสวงหาภพภูมิเกิด มนุษย์หรือสัตว์ที่มีชีวิตก็ยังถูกรวมเข้าไปเพราะในทางพุทธเชื่อว่าคนและสัตว์ก็ยังหาภพภูมิเกิดไม่จบไม่สิ้น ส่วนผีหรือภูตผีนั้นจะเป็นพวกที่ยังมีห่วงยังยึดติดกับสิ่งต่างๆอย่างเช่นร่างกายลูกมีทรัพย์สินหรือเรื่องที่คาใจพวกนี้จะไม่ได้ไปภพภูมิอื่นส่วนใหญ่จะยึดติดร่างกายดังนั้นเวลาทำพิธีศพตามหลักศาสนาแล้วก็จะได้ไปภพภูมิอื่นๆตามแต่จิตสุดท้ายจะพาไปส่วนพวกที่ยังไปไม่ได้ก็จะใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในโลกนี้แต่อยู่คนและช่วงเวลากับมนุษย์ทั่วไป ถ้าให้กล่าวละเอียดกว่านี้คือในทางพุทธเมื่อคนหรือสัตว์ตายไปแล้วจิตจะไปหาภพภูมิเกิดโดยจิตสุดท้ายจะเป็นตัวกำหนดภพภูมิแล้วจิตก็จะปรุงแต่งวิญญาณขันธ์ขึ้นมาเป็นร่างกายให้จิตอยู่อาศัยเพื่อใช้กรรม แต่หลายๆคนจะเรียกพวกนี้ทั้งหมดว่าผีหรืออมนุษย์ซึ่งรวมพวกเทพเทวดาเข้าไปด้วยซึ่งอยากจะบอกทุกๆคนว่าความเชื่อนี้เป็นของพราหมณ์ที่ส่งต่อกันมาในสังคมไทยซึ่งก็เป็นแนวคิดความเชื่อของคนส่วนใหญ่ที่เชื่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ที่นับถือศาสนาผีพราหมณ์และเข้าใจว่าเป็นพุทธแต่ในศาสนาพุทธจะเรียกพวกนี้ว่าโอปปาติกะคือสิ่งที่เกิดจากกรรมผู้เกิดผุดขึ้นโดยอาศัยอดีตกรรมไม่ต้องมีพ่อแม่ตายก็ไม่มีซากปรากฏได้แก่ภูตผีเทวดาพรหมสัตว์นรกเปรตอสุรกายบ้างก็เรียกอุปติกะจะมีขันธ์และรูปร่างยังไงก็ขึ้นอยู่กับจิตปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อชดใช้กรรมที่เขาได้กระทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตพวกที่ทำดีก็จะมีบุญกุศลได้ไปเกิดเป็นเทพเทวดานางฟ้ายักษ์คนธรรพ์ครุฑนาคบนสวรรค์ ส่วนพวกที่ทำชั่วก็จะไปเกิดเป็นเปรตอสูรกายปีศาจและสัตว์นรกทั้งหลายและใช้ชีวิตอยู่ในนรกส่วนอีกกลุ่มคือไปเกิดเป็นพรหมอาศัยอยู่ในพรหมโลกซึ่งผู้ที่ไปเกิดในชั้นพรหมนั้นจะเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติจนได้ฌานก็จะไปเกิดในชั้นพรหมซึ่งสูงกว่าสวรรค์แล้วถ้าฌานถอยก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ไม่ลงนรก ต่างจากพวกที่ไปเกิดบนสวรรค์ถ้าหมดบุญส่วนใหญ่ก็ต้องไปใช้กรรมในนรกต่อซึ่งพวกผีจะต่างกับโอปปาติกะหรือสัมภเวสีชนิดอื่นเพราะพวกเขาจะยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกมิติเวลาส่วนที่เหลือจะไปอยู่ในอีกภพภูมิ ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็จะตอบคำถามที่บางคนมักถามว่าทำไมเขาไม่เคยเจอผีหรือเจอผีได้ยากทั้งๆที่มีคนและสัตว์ตายเยอะแยะในทางพุทธจะสามารถตอบได้ว่านั่นเพราะสิ่งมีชีวิตที่ตายแทบจะทั้งหมดจะไปใช้ชีวิตในอีกมิติอีกภพภูมิส่วนที่บางคนพบเห็นคือพวกที่ยังมีห่วงยึดติดในโลกนี้และไปภพภูมิอื่นไม่ได้ต้องใช้ชีวิตอยู่ในอีกช่วงเวลาที่ตัวเองคาใจทำอะไรเดิมๆซ้ำๆกับสิ่งที่ยังยึดติดเพื่อรอที่จะไปเกิดซึ่งการจะขับไล่หรือให้พวกเขาหลุดพ้นจากที่ที่เขายึดติดก็ง่ายๆแค่รู้ว่าเขายึดติดอะไรแล้วก็ทำพิธีชำระล้างที่ถูกต้องพวกเขาก็จะหลุดพ้นและสามารถไปในภพภูมิที่ควรได้สรุปในทางพุทธศาสนาจิตเป็นตัวปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึกวิญญาณคือตัวรู้ไม่ใช่ผีและผีไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นจิตวิญญาณที่ไปเกิดเป็นภูตผีซึ่งเป็นสัมภเวสีหรือโอปปาติกะที่ยังวงเวียนอยู่ในโลกนี้เพื่อเฝ้าทำอะไรบางอย่างที่เขายึดติดเดิมๆซ้ำๆเพื่อใช้กรรม ซึ่งแตกต่างจากโอปปาติกะหรือสัมภเวสีชนิดอื่นๆที่เกิดจากคนหรือสัตว์ที่ตายแล้วที่จะไปเกิดในอีกมิติเพื่อใช้กรรมให้หมดและกลับมาเกิด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ